Info. I'm out of there. I'm gone. Big racks, they long.
ก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง BankSkyZa อีกแล้ว แล้วก็วันนี้เรามาอยู่กับ ID ไก่รูบี้อีกแล้วนะทุกคน ผมไม่กล้าเปิด ID หลักนะครับ ก็เลยมาเปิด ID ไก่นะ แล้วก็วันนี้มีทั้งหมด 2,100 รูบี้นะ คือมาเปิดพร้อมกับการันตี 1 ตัวเลยนะว่าจะได้อะไร โอ้โห แบบ มีหลายๆคนรอเพิ่มโอกาสมากนะครับทุกคน แต่มันก็ยังไม่มานะครับ ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะถึงยังไม่มา นี่ แล้วก็อีก ID หลักนะครับ ผมก็จะเปิดเกียร์อยู่เหมือนกันนะ เกียร์ค่อนข้างดี ไปเราไปสุ่มกันเลย ไม่รอช้า ไป ก่อนอื่นเลยนะครับ 300 เพชรแรก ไป สุ่มได้ทั้งหมดกี่รอบนะ ประมาณ 7 รอบนะ สุ่มได้ 7 รอบ ไปเลย โอ้ อุ้ย เหมือนมา <laughs> เมื่อคลิปที่แล้ว เฮ้ยโหบาร์บีคิวทุกคน ตัว buff ดีนะ เฮ้ย ไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้ หลังๆแย่นะทุกคน แต่เราได้ตัว buff มาแล้วนะสำหรับ ID นี้ ก็ โอ้โห ได้เซลลี่ตัวระเบิดป้อมได้แล้วทุกคน โอ้ โอ้ โอ้7 ดาวอุ้ยแต่ว่าผมว่า rate มันออกดีอยู่นะ มันไม่ใช่แค่แบบ7 ดาวรัวๆนะ ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนดู8 ดาวเนี่ย โอ้โห7 ดาว2 ตัวเองนะ รอบเนี้ย นี่ได้เบา โอ้ ตัวไม่ดีนี่หว่า โอเค ไป โห ได้ตัวนี้เป็นร่าง8 ดาวฟ้าอันต้านะ แล้วก็ได้8 ดาวธรรมดาด้วย อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับ โอเค สุ่มต่อ เหลืออีก 4 รอบนะ โอเค ไป เปิด โอ้โห อยากได้เอเลนอย่างเขาบ้าง โอ้ เอเลนก็ไม่มานะ เอเลนไม่ก็รีวายเลยทุกคน มาสักตัวนะ มาเร็ว โอ้ ได้มัธยมต้น เดี๋ยว ออกเข้าใหม่ก่อน โอเค ไป อีก2 รอบ ไปเลย มา ต้องมาแล้วรอบเนี้ย ปึ๊บ โอ้นักท่องเที่ยวทุกคน นักท่องไปหา โอเค โอ้ เฮ้ย ได้ตัวก๊อป ตัวก๊อปเก่าแล้วนะ โอ้ ได้2 ตัว เกินไป ดูดิ ได้ตัวนี้2 ตัวทุกคน แย่เนี่ย อ่ะ รอบสุดท้ายแล้วมั้ง ไป มิโกะ โอ้โห โอ้โห ผมคือไปดาวฟ้าได้เยอะมากแล้วทุกคน แต่ว่ามัน ได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะ อ่ะ สุ่มนี้หน่อย 2 รอบ ปุ๊บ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  โอ้โอ้รัวเกิน โอ้โห 7 ดาวฟ้ารัวเกิน นี่ โอ้โห ไม่ได้ไปดาวฟ้าเลย โอ้เกิน วันนี้เกลือแล้วทุกคน แล้วก็มาดูนี่ นี่ ได้ตัวบัฟนะทุกคน แต่ไม่มีตัวตีอะไรเลยนี่ ตัวตีเรามาหาจากในกล่องครับทุกคน กล่องจะได้ตัวอะไรทุกคนมันการันตี เอเลน ไม่ก็รีวายนะ มา ต้องมา ไอดีนี้จะได้สวยขึ้น ปึ๊บ โอ้โห มีคาซา มาทำไม โอ้โห เรียบร้อยครับทุกคน ไก่รูบี้ผมรีทิ้งครับทีนี้ อ่ะเรามีตัวอะไรดีบ้าง อ่ะเอามาใช้ก่อนอ่ะ โอเคอ่ะโหตัว buff เป็นไงล่ะทีมนี้ตัวมีตัว buff อะครับ ก็โคตรจะกากเลยอ่ะเอาขึ้นให้หมดก่อน โหผมบอกเลยว่าเกลือมากทุกคนเนี่ยผมชอบตัวนี้มากนะ โอ้โห น่ารักจัด โอเคแล้วก็มี อ่ะมีกษัตริย์ตัวเอกเลยนะอ่ะเอาขึ้นซ้ายหน่อยนี่ อ๋อแต่ผม ไม่ค่อยดีใจนะได้มีคาสะถ้าได้ตัวอื่นมาก็ แบบรีว่าอย่างเงี้ยยังดีใจกว่านะ ก็เซ็งเลยได้อย่างเงี้ย อ่ะ โอเค อันนี้ก็โอ้โหเกลือทุกคนถ้าแบบดูรวมๆแล้วนะ ก็ไม่คุ้มเลย แต่ว่า สำหรับเกียร์นะทุกคนผมเห็นในเพจนะหรือในกลุ่มนี่แหละเห็นเปิดกันได้กันเต็มเลยนะ7ดาวอ่ะ โอเคครับก็จบแล้วครับกับการมาเปิดกาชาให้ดูนะก็เป็นกาชาเปิดไอ้โคลาโบนะก็เหมือนเดิมครับเกลือเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะคือคลิปที่แล้ว 4,500 รูบี้ก็ ไม่ได้เลยนะส่วนนี้ได้การันตีนะก็ได้เป็นมิคาสะมา จริงๆมัน ก็ใช้ได้นะทุกคนแต่ว่า ถ้าเป็นรีวายเป็นอะไรอย่างเงี้ยมัน ก็ดีกว่านะโอเคครับแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้นะผมก็จะมีการเอา ID หลักหรือว่า ID รองนี่แหละมาเปิดให้ดูนะว่ากาชาน่ะมันเป็นยังไงนะสำหรับ ID หลักกับ ID รองโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนลาไปก่อน บายครับ